สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการลบรูปภาพหรือวัตถุที่เราไม่ต้องการเนี่ยให้มันออกจากรูปภาพของเรานะครับ ซึ่งวิธีขั้นตอนการทำก็จะมีวิธีการดังนี้ ลำดับแรกนะครับ เรามาที่เครื่องมือ Lasso Tool นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ กดคลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับ ขอบเขตของวัตถุรูปภาพนั้นๆนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วจะเกิดเส้นกระพริบอย่างนี้นะครับ ลำดับต่อมาให้เรามาที่คำสั่ง edit นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง fill จากนั้นให้มาดูที่ content ให้เลือกเป็น content aware นะครับ แล้วกดตกลง หลังจากนั้นนะครับ รอสักครู่ให้ภาพประมวลผล เราก็จะได้ภาพที่ลบตัววัตถุที่เราไม่ต้องการออกไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้กด Ctrl D นะครับ เป็นการซ่อนตัวเส้นประนะครับสำหรับวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่จะสามารถลบวัตถุหรือรูปภาพที่เราไม่ต้องการออกจากวัตถุหรือภาพของเราได้นะครับ